เนี่ย ครับสวัสดีครับตอนนี้แล้วครับที่ซ่อมแอร์ Samsung นะครับ ดิจิตอล Inverter นะครับ ตอนนี้ได้ช่างแมวก็มีล็อกน้ำยา ไว้นะครับ อันนี้ตรงคอยร้อนนะครับก็จะมา ใส่ข้อต่อ อาร์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ นะหรือ อาร์ สามสอง ใช้เจ็ดวัด อาร์ ยี่สิบสอง ครับวัดดูว่า น้ำยาที่ ล็อกไว้มีเหลือไหมฝั่งคอยเย็นหรือคอยร้อนนะครับมา มานี่ใกล้ๆ ดูว่าไฟก็ เก็บวาล์วบริการนะครับ แจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เห็นไหมเนี่ยทางนี้ข้างใต้นี่ ใช้เกณฑ์โลนะครับสีน้ำเงิน อ๋อทำไมล็อกไว้เป็นประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ อยากจะรู้ว่ามันรั่วฝั่งคอยเย็นหรือคอยร้อนนะครับ อาการซึมเนี่ยถอดไปแช่น้ำยังไม่เจอเลยนะบางที อ่า ก็ยังมี เอาแล้ว ยาก็ยังเหลือนะครับ เอาแล้วไง ยังเหลืออยู่เลย ตัวนี้ยังเหลือนะฮะ หนึ่งร้อย พี ไอ ซึมตรงไหนวะเนี่ย ปล่อยน้ำยาออกดู ปล่อยน้ำยาของท่อ พอเย็นออกนะ ช่างไม่เช็คแล้ว น่าจะศูนย์นะ โอเคปิดเกจนี่ไว้นะ แล้วก็เอาหกเหลี่ยมมาเปิดนะครับ เปิดดูที่คอยล์ร้อนนะครับ นี่ล็อกไว้อยู่นะ ใช้กุญแจเลื่อน เปิดวาล์ว service นะครับ แบบนี้หกเหลี่ยมโอเคครับ มันก็จะเปิดวาล์วหกเหลี่ยมนะครับ สองมิลนี่นะ
พี่คะ เดี๋ยวเอาอะไรข้างล่างอีกไหมเดี๋ยวหนูลงไปปิดประตู
อ๋อยังไม่เอาครับ
จ้ะ
โอเคครับนี่เปิดมาแล้วครับ ไฟร้อนก็มีนะครับน้ำยา เปิดท่อโลนะครับ ร้อยยี่สิบ เปิดให้เสร็จกัน เปิดท่อไฮนะครับ เยอะนะ ร้อยหกสิบ เพิ่มเรื่อยๆนะครับ ก็มีนะน้ำยาไม่หาย ลองไปก็ไม่หายเอ๊ะมันเพราะอะไรเนี่ย โอเคครับที่มาเปิดแล้วกำลังเปิด น้ำยาก็โดดลงอีกทีนะครับ หรือว่าเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำยารั่วซึมหรือว่า expansion valve ไม่เปิดก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะ ลองดูกัน หรือดูคอยล์ร้อนกัน ดูขึ้นมาก็แกะ ดู expand นะครับตรงนี้นะครับอยู่ด้านในนี่นะ ไม่ได้ยินเสียงมันเปิดเลยนะ ครับ ความรู้สึกเหมือนว่ามันไม่เปิดนะ หรือว่าเป็นที่ expand ไม่เปิดก็เป็นไม่ได้นะ ลงอย่างเดียว การ นี่ใช่ไหมครับปิดเครื่องนะครับน้ำยาก็ย้อนกลับอยู่นะครับตอนนี้ ตรงนี้ก็มีทางเดียว ไม่รู้ expand ทำงานไม่ทำงาน ต้องลอยท่อแรงอัดนี่ออกนะ ท่อสองอัน น้ำยาย้อนกลับอยู่ ให้เราปล่อย ตัดแค่นั้นท่อนี่ออกนะ ท่อแรงอัดออกนะครับเนี่ย เทสแรง แรงอัดคอมเนี่ย จะได้ไม่หลงประเด็น มีทางเดียวยังไงต้องปล่อยน้ำยาออกนะ ออก มา โอเคตอนนี้พี่แมวก็ปล่อยน้ำยาออกหมดแล้วนะครับ อันนี้เปิดเครื่องใหม่อยู่รอคอมพิวเตอร์ทำงาน ดูซิมัน กลัวเผื่อ expand ไม่ยอมเปิดนะครับ การนี้นะครับ อ่าตอนนี้ทำงานแล้วนะครับ เสียงพัดลมหมุนนะครับ อ่านะครับไม่ไม่มีออกเลยนะครับเนี่ย อ่า ท่อหายไม่มีแรงอัดออกเลยนะครับ อ่าแสดงว่าเป็นไปได้นะเป็นที่บอร์ดนะครับ expansion valve ไม่เปิดนะตัวนี้ ไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ แรงดูดมีนะครับ แต่ expand ไม่เปิดนะครับ โอเคสรุปว่าไม่เกี่ยวกับน้ำระบบน้ำยารั่วนะครับไม่เกี่ยวแต่ที่แมวปล่อยหมดแล้วนะครับ ไม่งั้นก็ไม่รู้นะครับ แรงดูดเข้าฝั่งนี้มีนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ยแต่ expand ไม่เปิดนะครับ โอเค รู้สาเหตุแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับสุดท้ายไม่ต้องแกะฝานะครับ มาดู บอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็ expand อยู่นี่นะครับอยู่ด้านล่างนั่นนะครับ พอเห็นนะครับ มันแคบแกะเกี่ยวปล่อยก็ไม่ออก อืมเดี๋ยวจะหาแกะบอร์ด วัดแรงไฟดูก่อน มาเนี่ยฮะซัมซุง อ่ะโอเคครับเดี๋ยวจะมาวัดโอห์ม ตัวเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์จับอุณหภูมิแผงต่างๆนะครับเดี๋ยว ตัวสายสีดำ สีดำเลยวะเนี่ย สีดำอุณหภูมิภายนอกหรือเปล่า เดี๋ยวมีหลายตัวมีสามตัวนะครับเดี๋ยว เก็บข้อมูลไว้หน่อย ตั้ง สองร้อย เค เนี่ยนะครับเนี่ย สีดำ เห็นไหมข้างล่าง ถ่ายตรงนี้เลย สีดำ ไปนู้นหน่อยอ่ะ หกจุดหก เค นะครับ สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนี่ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเก้า เค ตัวนี้น่าจะท่อไฮนะ แล้วก็สีแดงท่อไฮตรงกลาง หก หกจุดหกจุดเจ็ด เค นะครับ สีดำนี่จับอุณหภูมิภายนอกนะครับ หกจุดหก เค เก็บข้อมูลนะครับแผงก็ลักษณะนี้นะแผง มีสองบอร์ดนะครับ นี่นี่มีบอร์ดหนึ่ง switching supply แยกบอร์ด พัดลมก็เป็นพัดลมเป็น ดี ซี นะครับ พอเห็นแล้วกันพัดลมเป็นอินเวอร์เตอร์เหมือนกัน โอเค มาดูตรงสายมอเตอร์เรา ตัวที่มีปัญหา ตรงนี้ เขียนว่า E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  V ขีด A นะตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อ๋อเดี๋ยว มันจะ ถอดยากเลย เสียบ thermo ไอ้ thermistor กันใช้ตา อ่ะนี่นะครับ เป็นแบบห้าสายนะครับ Expansion valve ห้าสาย โอเคมาวัดดูนะครับ เดี๋ยวตั้งเป็นไดโอดกันเลย น้ำเงินดำ อ่าน้ำเงินดำขึ้นนะครับ ดำหรือน้ำเงินเนี่ยฟ้าหรือฟ้า อ๋อฟ้าน้ำเงินนะครับ สี่สิบสามโอห์ม ฟ้าเหลือง สี่สิบสามโอห์ม ฟ้าแดงนะครับ สี่สิบสามโอห์ม แล้วก็ ฟ้าส้มนะครับ อืม สี่สิบสามโอห์มเท่ากันหมดนะครับ ห้าเส้นโอห์มเท่ากันนะครับ โอห์มเท่ากันหมดเลยนะครับ เสียบเข้ากันเราต้องวัดแรงไฟด้วย ประมาณนะฮะ มีคาปาสามตัวนะครับ สามร้อยสามสิบไมโคร กี่โวลต์ ไม่แน่ใจกี่โวลต์มองไม่ชัดไม่ชัดไม่ชัดสี่ร้อยโวลต์ โอเคเราเปิดแอร์วัดไฟดูอีกทีนะครับ โอเคครับตอนนี้ลองเปิดแอร์ดูนะครับไฟเขียวจะกระพริบนะครับ ไฟชนะ แดงจะติดด้วยนะครับ ซี อาร์ เอ็น กระพริบนะครับ เปิดแอร์แล้วนะ ยังไงจะวัดไฟดูกัน เป็น ดี ซี หรือเปล่า
นี่ถึงให้
อืม อืมมามาอืม มามามา โอเค จบข่าว